สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า จากเมื่อคืนที่ดิฉันบอกว่า ฝนมันตกประมาณตี 3 ตี 3 ถึง 9 โมงเมื่อเช้า ก็คงจะตกแบบว่าไม่ได้ติด ไม่ได้ต่อเนื่องกันหรอก แต่ว่าตอนว่า 9 โมงเช้าเขาก็ยังตกอยู่ แล้วตอนนี้ร้อนอบอ้าว มันมาแล้วค่ะ เขามาแล้ว มาแบบช่วงเวลาที่ลูกค้ากำลังเข้าร้านพอดีเลยนะคะ ช่วงที่ลูกค้าเลิกงานกำลังอยากมานั่งกินที่ร้าน แบบว่าทำแม่ค้านี่ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบจริงๆ รายงานสถานการณ์จ้า ตอนนี้ 9 นาฬิกาแล้วค่ะ ตกได้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เมื่อกี้ 6 โมงครึ่ง ตอนนี้ทุ่มหนึ่งค่ะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะหยุดให้เลย คิดว่าน่าจะอาการสาหัสอยู่เหมือนกันค่ะวันนี้ แม่ค้าเจอสาหัสเลยล่ะค่ะวันนี้คิดว่า ดูท่าทางเขาเหมือนจะไม่หยุดง่ายๆ เพื่อนช่วยเป็นกำลังใจให้แม่ค้าคนนี้ด้วยนะคะ เอาใจช่วยแม่ค้าคนนี้ด้วย ฝนตกแรงน่าดูเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วจ้า ฝนยังไม่หยุดตก เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็กรอกพริกน้ำตาล น้ำส้ม จะเสร็จหมดเรียบทุกร้อยทุกอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวออกมาดูกัน ฝนที่เขายังไม่หยุดตกนะคะ ตกชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ จาก 6 โมงครึ่ง จนถึงตอนนี้ 2 ทุ่ม ก็ช่วยกันกางผ้าใบกับคุณสาแล้วค่ะ กางผ้าใบให้นั่งแล้ว นี่ค่ะ ก็เช็ดโต๊ะ ไม่หยุดสนิทเลย ลูกค้าจะมากินก๋วยเตี๋ยวก็ลำบากแล้วค่ะ แต่ก็ออกมาเถอะนะ หิวข้าวก็ต้องมากินก๋วยเตี๋ยว เนาะ จัดร้านจัดร้าน ค่ะ เพื่อนๆจ๋า มาถึงห้องแล้ว วันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยกับฝนบ้าง <laughs> ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าช่วงแต่ก่อนที่ว่าฝนเขามา เขาจะมีลมมาด้วยเนาะ ลมอย่างแรง แต่วันนี้คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นฝนที่แบบมันเหมือนเป็นฝนของฤดูฝน มันไม่ได้เป็นฝนแบบว่ามีพายุเนาะ ก็เลยแบบว่าไม่ได้เหนื่อยหัวใจเนาะ เราจะเป็นคนแบบว่ากลัวลมอะ เห็นลมพัดสะบัดไสวมาแรงๆ แล้วมันหายใจไม่ออก ใครเป็นบ้างหรือเปล่า <laughs> กลัวลมค่ะ วันนี้ลูกค้าก็โอเคนะ ถ้าคิดว่าในอะไรนะ ฝนตกอะ่ะ ก็ถือว่าโอเค เขายังแบบนึกถึง เขายังแบบว่าฝ่าฝนมาเนาะ ฝ่าฝนมาซื้อก๋วยเตี๋ยว ตอนที่มันตกแรงเนี่ยคือประมาณสักชั่วโมงครึ่งได้นะคะเพื่อนๆจ๋าตกแรงแล้วก็ตกนานด้วย พอจะปรอยๆหน่อยก็ลูกค้าก็เข้ามากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้าน กินบ้างใส่ถุงก็เยอะค่ะ วันนี้ก็รู้สึกโอเค โอเคขึ้นค่ะ ใจชื้นขึ้นมา ว่าตอนแรกนี่เห็นฝนตกแบบยาวๆ แล้วก็นึกว่าโอ้วันนี้แย่แล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้า แล้วก็ที่สำคัญลืมที่ขาดไม่ได้ ก็คือขอบคุณเพื่อนๆที่คอยให้กำลังใจมาตลอดโดยการรับชมคลิปและกดติดตามนะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่รับชมคลิปแล้วยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตาม ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ